แค่แตงโมเพียงครึ่งซีกก็สามารถบ่งบอกความสัมพันธ์ของชีวิตคู่ได้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Podcast นักเล่าในตำนาน channel ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าดีๆ มีสาระและก็ให้แง่คิดที่สำคัญนะครับผมใช้เวลาเพียงไม่นานสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของแตงโมครึ่งซีกครับที่สามารถบ่งบอกสายสัมพันธ์ในชีวิตคู่ของคุณได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลย บ่ายวันหนึ่งครับผม ผู้ชายคนหนึ่งเลิกงานกลับบ้าน ร้อนจนเหงื่อโชก เปิดตู้เย็น พบแตงโมแช่เย็นอยู่ครึ่งซีก ดีใจจนคว้าออกมา แทะกินจนเรียบ สักครู่ต่อมาครับ ภรรยาของผู้ชายคนนั้นก็กลับมาถึงด้วยพอเข้าประตูได้ก็บ่นว่าหิวน้ำแล้วก็ร้อนมาก เธอก็เลยเปิดตู้เย็นแล้วก็ชะงัก ผู้ชายคนนั้นก็บอกเธอว่า แตงโมซีกนั้นเขาได้กินไปแล้ว สีหน้าของเธอมีแววตาที่ไม่พอใจ รีบเอาถ้วยไปรินน้ำหยิบกระติกขึ้นมา ก็พบว่าน้ำในกระติกแห้งสนิท เธอพูดขึ้นมาทันทีว่า เธอกลับบ้านมาก่อน ทำไมไม่เติมน้ำไว้บ้าง มัวทำอะไรอยู่ ผู้ชายคนนั้นก็โกรธครับ แล้วก็บอกว่าทำไมอะไรอะไรก็ต้องให้ฉันทำ หลังจากนั้นครับทั้งสองคนก็ทำสงครามเย็นกันอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง กว่าจะยอมคืนดีกัน ในวันเสาร์ครับผม ผู้ชายคนนั้นกลับบ้านพ่อแม่ไปคนเดียว พอเห็นทั้งคู่ก็ถามว่าทำไมไม่เห็นเมตตามาเลยอาทิตย์นี้ เมตตาคือชื่อของภรรยานะครับผม ผู้ชายคนนั้นก็เล่าเรื่องที่โกรธกันให้ฟังครับ แม่ฟังแล้วก็ตำหนิผู้ชายคนนั้นว่าทำอะไรไม่ควรห่วงแต่ตัวเอง ควรใส่ใจคนอื่นบ้าง ผู้ชายคนนั้นก็ไม่เห็นด้วยนะครับว่าแค่กินแตงโมไปครึ่งซีกจะอะไรกันนักกันหนา พ่อของผู้ชายคนนั้นก็หัวเราะครับ แกไม่ต้องแก้ตัว พรุ่งนี้วันอาทิตย์ พากันมากินข้าวที่นี่แล้วกันนะ ในวันรุ่งขึ้นครับ ผู้ชายคนนั้นก็พาครอบครัวมาหาพ่อแม่ พอเข้าบ้าน พ่อก็ใช้ให้ผู้ชายคนเนี้ยไปซื้อน้ำส้มสายชู พอกลับมาพ่อบอกให้เมตตาครับ พาลูกออกไปข้างนอกก่อน บอกแล้วพ่อก็เอาแตงโมครึ่งซีกมาให้ผู้ชายคนนี้ดู แกร้อนซะเหงื่อโชก กินแตงโมดับกระหายหน่อยเถอะ แตงโมซีกนั้นครับใหญ่ทีเดียว น่าจะหนักราวกิโล2กิโลได้ พ่อส่งช้อนให้คันหนึ่ง กินไม่หมดก็เหลือไว้ให้เมียแกกินบ้างนะ พ่อกล่าวซ้ำ ผู้ชายคนนั้นก็หยิบช้อนแล้วก็ตักกินใหญ่เลยครับ กินไม่ถึงครึ่งก็พุงกาง อิ่มเป็นที่เรียบร้อย หลังจากกินอาหารเที่ยง พ่อก็เอาแตงโม2ซีกมาวางไว้บนโต๊ะ แล้วก็บอกกับผู้ชายคนนี้ว่า แกดูทีสิว่ามันต่างกันตรงไหน ผู้ชายคนนี้ครับก็มองดูแตงโมสองซีกที่นำมาเปรียบเทียบกันอย่างละเอียด ซีกหนึ่งเป็นซีกที่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนกิน ส่วนอีกซีกที่เห็นนะครับก็เป็นแตงโมที่ถูกกินไปด้วยเช่นกัน แต่เขามองดูยังไงก็ไม่เห็นความแตกต่างตรงนั้น แล้วก็ส่ายหัวแล้วก็บอกพ่อไปว่า ไม่รู้ครับพ่อ ซีกฝั่งนี้เนี่ยแกกิน ซีกอีกฝั่งนี้เนี่ยคือเมตตากิน ตอนที่กินเนี่ยพ่อก็บอกแกทั้งสองว่า ถ้ากินไม่หมดให้เหลือไว้ ดูสิว่าเมียแกใช้ช้อนกินยังไง เธอเริ่มตักจากตรงกลางก่อน กินไปถึงขอบครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ถูกแตะต้อง แล้วดูของแกนี่สิ แกควักกินเนื้อตรงกลางจนหมด เหลือขอบไว้ให้คนอื่น ใครบ้างที่ไม่รู้ว่าเนื้อแตงโมหวานตรงกลาง จากเรื่องเล็กๆนี้ ก็เห็นได้ว่าเมตตามีใจใหญ่กว่าแกมาก ผู้ชายคนนั้นถึงกับหน้าแดงขึ้นมาทันที พ่อพูดอย่างมีความหมายว่า คนสองคนอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต จะมีเรื่องสำคัญอะไรนัก ความรักความเอาใจใส่ระหว่างผัวเมียอยู่ที่ไหน มันก็อยู่ในน้ำมันหยดเดียว ข้าวช้อนเดียว น้ำแกงทัพพีเดียว คราวก่อนแกโกรธกันเรื่องกินแตงโม แล้วยังมีข้ออ้างมากมายทั้งที่เป็นฝ่ายผิด ถ้าเมตตาเป็นฝ่ายกลับถึงบ้านก่อน รับรองว่าเธอจะต้องเก็บไว้ให้แกครึ่งหนึ่ง อย่าคิดว่านี่เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ไม่สำคัญ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าหัวใจคน แตงโมชิ้นเดียวนั่นแหละ ให้ความรู้ในการใช้ชีวิตประจำวัน หัวใจคนต่อให้เย็นชาแค่ไหน แกก็ค่อยๆให้ความอบอุ่น มันจะร้อนขึ้นสักวัน หรือหัวใจที่ต่อให้ร้อนเท่าไหร่ แกสาดน้ำเย็นใส่ทีละช้อน ทีละช้อน สักวันหนึ่งก็จะทำให้เย็นลงโดยสมบูรณ์นั่นเอง คิดดูนะ ถ้าเมตตาเป็นเหมือนแก ทำอะไรไม่เคยใส่ใจ นานวันเข้า แกจะรู้สึกยังไง คำพูดของพ่อนะครับ ฉุกคิดให้กับผู้ชายคนนี้เป็นอย่างมากครับ เปรียบเสมือนกับปลุกให้ผู้ชายคนนี้ตื่นขึ้นมา เมื่อมองย้อนดูนะครับ ก็พบว่ารองเท้าแตะที่วางไว้ในทุกวันเมื่อกลับถึงบ้าน น้ำชาที่ชงไว้ให้ ร่มที่วางหน้าประตูยามฝนตก ล้วนแล้วแต่เป็นความรักที่ความ ล้วนแล้วแต่เป็นความรักความเอาใจใส่ของเมตตา แต่กลับเป็นเขาเองครับที่ไม่เคยเห็นค่าและไม่เคยรู้จักเอาใจเขาไปใส่ใจเราเลย เมื่อคิดอย่างนั้นเขาก็รู้สึกละอายครับ รีบยกชามเกี๊ยวออกมาให้เมตตา แล้วก็บอกว่าเธอกินก่อนเถอะ คราวนี้เมตตาก็หัวเราะครับผม แล้วบอกว่าไม่ต้องมาทำไก่ต่อหน้าพ่อกับแม่เลย พ่อก็หัวเราะว่า ถ้าทำไก่แบบนี้ตลอดทั้งชีวิตก็ถือว่าเป็นสามีที่ดีนะลูก เรื่องนี้นะครับผมอาจจะก็มีเป็นข้อคิดที่ดีนะครับ ในใจทุกคนนะมีความรักครับ ความรักนั้นต้องให้กันและกันนะครับ เราพึงใส่ใจกันอีกครึ่งของเรา อย่าคิดว่าทุกปัญหาเป็นการหาเรื่องโดยไร้เหตุผล ลองคิดถึงความผิดของตนดู ใช้ชีวิตธรรมดาของตนให้ดีใส่ใจคนในครอบครัวอย่ามัวแต่ใส่ใจเรื่องของคนอื่น ความสุขไม่ได้อยู่ที่บ้านใหญ่เพียงใดแต่อยู่ที่เสียงหัวเราะในบ้านหวานแค่ไหนความสุข ไม่ใช่ได้ขับรถหรูเพียงใดแต่อยู่ที่ขับรถกลับบ้านถึงได้ปลอดภัยความสุขไม่ใช่มีคนรักสวยแต่อยู่ที่รอยยิ้มของคนรักสดใสเพียงใด ความสุขไม่ได้อยู่ที่ได้ฟังคำหวานมากหรือน้อยแต่อยู่ที่ยามเศร้าโศกเสียใจมีคนบอกกับตัวเราว่าไม่เป็นไร ยังมี เธออยู่ข้างๆนั่นเอง อย่ามัวแต่สนใจในเรื่องของคนอื่นมากจนเกินไปอย่ามัวแต่สนใจในเรื่องของตัวเองมากจนเกินไป จนลืมและก็ละเลยคนที่อยู่ข้างๆเราคิดถึงใจเขาใจเราให้มากๆขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะคนในครอบครัวของคุณเอง หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์แก่ทุกคนที่ได้เข้ามาฟังนะครับยังไงก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ผมไว้เดี๋ยวจะพบกับเรื่องเล่าดีๆอย่างนี้ในทุกสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ